ชื่อหลุด ชาวเน็ตพุ่งเป้าพระเอกดังคนนี้ตามจีบนางเอกลูกรักช่อง7ได้รับช่อดอกไม้ปริศนาในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับฮือฮาหนักมาก เพราะไม่รู้ว่าใครคือเจ้าของช่อดอกไม้ตัวจริง สำหรับนางเอกสาวช่อง7อย่างพีพีพัชญาเพียรเสมอ เลยทำให้เจ้าตัวได้มีการโพสต์ข้อความตามหาระบุผ่านไอจีว่าตามหาเจ้าของดอกไม้ค่ะไม่ได้ส่งผิดใช่ไหม ไม่ระบุชื่อด้วยแสดงตัวด้วยค่ะฮ่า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 ขอบคุณนะคะใครก็ไม่รู้และถ่ายคู่กับดอกไม้สวยสู้ไม่ได้ อยากถ่ายกับคนให้อาช่วยใบ้หน่อยฮ่าฮ่าฮ่างานนี้หลังจากที่แฟนคลับรู้ข่าวก็ต่างคาดเดากันไปต่างๆนานาและมีข่าวลือออกมาว่าพระเอกหนุ่มจากช่อง3อักษรย่อกอเป็นคนส่งมาให้ เท่านั้นยังไม่หมดเพราะมีวงในออกมาบอกต่อว่าพระเอกหนุ่มแอบปลื้มสาวพีพีมาตั้งนานแล้ว เลยถือฤกษ์งามยามดีส่งดอกไม้ช่อใหญ่มาเซอร์ไพรส์เพราะกะว่าจะเดินหน้าตามขายขนมจีบแต่ เกมดันพลิกก็ตรงที่พระเอกหนุ่มอักษรย่อกอนั้นน่ะกะว่าจะตามจีบแบบเงียบๆไม่ออกสื่อ แต่ความดันโป๊กก็ตรงที่สาวพีพีดันโพสต์ตามหาคนส่งดอกไม้ลงไอจีเลยเป็นข่าวใหญ่กันซะแล้วเนี่ยสิ อุ้ยตาย โป๊ะแตกผิดแผนกันไปคนละอย่างกับที่คิดแผนตามจีบกันเหรอคะเนี่ยโถโถ ซึ่งหลังจากนั้นแฟนคลับต่างเดากันต่อและหนุ่มคนที่แฟนคลับพุ่งเป้าถึงคือหนุ่มออกัสวชิรวิทย์ ไพศาลกุลวงศ์พระเอกหนุ่มจากช่อง3นั่นเองค่ะแต่เอาเป็นว่าจะใช่หนุ่มออกัสหรือไม่ต้องรอติดตามต่อไปจ้า